เฮ้ยทำไมขนลุก ทำไมขาลุกขนเพาะขนลุกที่ขาแบบเป็นอะไร คุณพึงสังวรไว้เลยจากขาขึ้นมาวูบขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมาถึงหัวคือผี เรื่องเบื้องล่างแน่นอนนะครับคุณไม่ต้องไปคิดว่าเป็นเทวดาใดๆ อย่ามองว่าอุ้ยเป็นพญานาคแน่เลยจากขึ้นมาจากข้างล่างบาดาลไม่ใช่นะครับฝั่งตรงข้ามถ้าเรารู้สึกว่าโหขนหัวลุกจากหัวทำไมขนหัวลุกจากหัวแบบลงมาข้างล่างลงมาไหล่ลงมาหลัง คือเทวดาเพราะอะไรเอ่ย คำตอบที่ถูกต้องต้องตรงๆก็คือการครอบเศียรเนี่ยเทวดาเขาถึงจะขึ้นมาอยู่ที่หัวได้นะครับและอย่างหนึ่งคนเรา ทุกคน จะมีบุญเขาเรียกว่ามีพระเกศ คนที่มีบุญบารมีเยอะๆเนี่ยเขาเรียกว่าพระเกศคุ้มครองคุ้มพระเกศอยู่ที่หัวนะครับ คนนั้นจะมีการมีบุญบารมีสูงไม่ได้หมายความว่าคุณสามารถทำอะไรแล้วถูกต้องดีไปหมดนะไม่ใช่นะครับบุญบารมีก็กับการงานต่างกัน